ลงพื้นที่ วันนี้เนี่ยผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณลงพื้นที่นะครับและปรากฏว่าไปดูตรงจุดต้นเพลิงเจอหลักฐานเพิ่มเติมคืออะไรฮะกุมารทอง เพราะฉะนั้นพอเจอกุมารทองก็จะประกอบกับกระถางธูปกระถางเทียนเมื่อวาน แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร
ระบบไฟฟ้านะครับระบบสายไฟต่างๆว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้หรือไม่หลังจากตรวจที่เกิดเหตุเสร็จแล้วก็จะคืนพื้นที่ให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อให้เจ้าของหรือทางพนักงานสอบสวนได้พิจารณาว่าจะให้ทางเจ้าของห้องเช่าต่างๆเนี่ยนะครับได้เข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินความเสียหายตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ไปให้การพนักงานสอบสวนว่ามีความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรส่วนสัตว์ที่ยังรอดชีวิตอยู่ก็จะมีซุ้มปลากัดอยู่สองล็อกเราทราบที่น่าเชื่อว่าจะเป็นจุดต้นเพลิงนะครับจากพยานที่เป็นเจ้าที่รปภของทางสวนจตุจักรเราก็พบจุดที่เชื่อว่าเป็นจุดต้นเพลิงเนี่ยมีทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็พบ เกี่ยวกับของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเช่นกุมารทองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่ทางเจ้าของร้านอาจจะเคารพถือนะครับก็คงจะต้องมาตรวจสอบโดยละเอียดต่อไปนะครับว่าการตั้งสิ่งของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือการเกิดประกายไฟจากสาเหตุใดครับแล้วก็ผมได้เร่งรัดท่านผู้การแล้วนะครับคงจะออกผลการตรวจโดยเร็วและนำส่งพนักงานสอบสวนทราบต่อไปครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมและอย่างที่บอกว่าสัตว์เนี่ยตายเยอะมากวันนี้ก็มีบรรยากาศของประชาชนเอาดอกไม้เอาอาหารสัตว์เอาของเล่นสัตว์ไปวางไว้